วิจารณ์หนักคลิปดาไลลามะให้เด็กดูดลิ้น จุดชนวนไวรัลสะเทือนศรัทธา ตั้งคำถามความเหมาะสมผู้นำจิตวิญญาณทิเบต สวัสดีค่ะกลายเป็นข่าวใหญ่ทั่วโลกนะคะสำหรับองค์ดาไลลามะหลังจากที่มีข่าวออกมาเป็นทั้งคลิปแล้วก็เสียงของพระองค์ค่ะว่าเชิญชวนให้เด็กชายคนหนึ่งดูดลิ้นของพระองค์พอมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะสำนักงานของดาไลลามะก็เลยออกแถลงการณ์ชี้แจงแล้วก็ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่กระนั้นก็ตามค่ะผู้นำรัฐบาลพลัดถิ่นทิเบตก็ออกมาตั้งข้อสังเกตนะคะว่านี่คือความพยายามสร้างเรื่องปั่นกระแสของคนบางกลุ่มหรือเปล่าแต่ว่าก่อนอื่นเลยเรามาดูเหตุการณ์ก่อนนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เมืองธรรมศาลาอินเดียค่ะเมื่อเดือนกุมภาพันธ์เป็นงานอีเวนต์ของมูลนิธิแห่งหนึ่งองค์ดาไลลามะลี้ภัยจากทิเบตไปอยู่ธรรมศาลาของอินเดียนะคะทีนี้ในงานอีเวนต์นี้ค่ะมีสมาชิกของมูลนิธิรวมถึงเด็กนักเรียนด้วย ในคลิปค่ะจะมีเด็กชายอินเดียคนหนึ่งไปที่ไมโครโฟนแล้วก็ถามว่าผมขอกอดพระองค์ได้ไหม องค์ดาไลลามะตอบว่าโอเคมาหมายความว่าให้มาขึ้นบนเวทีตอนแรกพระองค์ชี้ไปที่แก้มนะคะแล้วก็บอกว่าที่แรกตรงนี้ก่อนเด็กชายก็เลยกอดแล้วก็หอมแก้มพระองค์ทีนี้พระองค์ก็บอกว่า ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันแล้วก็ชี้ไปที่ริมฝีปากของพระองค์พระองค์ก็จับคางเด็กแล้วก็จุมพิษหรือว่าจุ๊บไปที่ริมฝีปากของเด็กชายแล้วพระองค์รวมถึงคนอื่นๆในห้องก็ต่างหัวเราะนะคะ จากนั้นค่ะพระองค์ก็บอกว่าดูดลิ้นของอาตมาซักไม้ทางแล้วก็แลบลิ้นออกมาทั้งสองนะคะเอาหน้าผากชนกันหน้าอยู่ใกล้กันก่อนที่เด็กจะถอยออกไปแล้วองค์ดาไลลามะก็หัวเราะค่ะทีนี้ภาพที่มีออกมาเนี่ยจะมีการเบลอหน้าของเด็กเพื่อเป็นการปกป้องเด็กเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เห็นจริงๆอะนะคะว่ามีการดูดลิ้นไหมเอาลิ้นชนกันยังไงหรือเปล่าจากนั้นพระองค์ก็เอามือขวาของเด็กมาแนบที่แก้มของพระองค์แล้วก็ดึงเข้ามากอดอีกครั้งหนึ่งนี่คือภาพในคลิปนะคะแล้วก็เสียงที่มีออกมาพอปรากฏคลิปนี้เท่านั้นแหละค่ะในโลกออนไลน์ก็มีคนที่มองว่า ดูแล้วเนี่ยไม่เหมาะสมกับสมณะสารูปกับอีกฝ่ายหนึ่งที่มองว่าองค์ดาไลลามะทรงแค่ล้อเล่นเท่านั้นเองบางก็ตั้งคำถามนะคะว่าการดูดลิ้นเนี่ยเป็นธรรมเนียมเป็นประเพณีวัฒนธรรมของคนทิเบตหรือเปล่าในประเด็นนี้ค่ะ Center for Child Rights องค์กรด้านสิทธิเด็กที่อินเดียออกแถลงการณ์นะคะบอกว่า องค์กรประณามการล่วงละเมิดเด็กทุกรูปแบบ และการอ้างอิงว่าการแลบลิ้นอาจจะเป็นวัฒนธรรมทิเบต แต่ในคลิปที่ปรากฏออกมาเนี่ยไม่ใช่การแสดงออกทางวัฒนธรรมอย่างแน่นอน และต่อให้เป็นการแสดงออกทางวัฒนธรรม การแสดงออกแบบนี้ก็ไม่สามารถเป็นที่ยอมรับได้ค่ะ แต่ว่าสาธุชนที่ศรัทธาในตัวองค์ดาไลลามะก็ออกมาโต้นะคะ บอกว่าการกระทำของพระองค์ถูกตีความผิดผ่านการมองมุมมองแบบตะวันตกมากเกินไป นักเคลื่อนไหวทิเบตคนหนึ่งค่ะบอกว่าการนำวิธีคิดของประเพณีวัฒนธรรมหนึ่งซึ่งเกี่ยวข้องกับเพศ ไปตีความวิถีของทิเบตก็เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่นะคะ อ่ะแต่ว่าเรื่องนี้พอกลายเป็นข่าวดังแล้วก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์เยอะกันแบบนี้สำนักงานขององค์ดาไลลามะออกแถลงการณ์นะคะว่าพระองค์ท่านต้องการขอโทษเด็กชายและครอบครัวของเขารวมถึงเพื่อนๆทั่วโลกด้วยสำหรับความรู้สึกที่ไม่ดีหรือว่าความเจ็บปวดที่คำพูดของพระองค์นั้นอาจจะก่อขึ้นพระองค์มักจะแกล้งคนที่พระองค์เจอด้วยวิธีที่ innocent และขี้เล่นต่อให้อยู่ในที่สาธารณะหรือว่าอยู่ต่อหน้ากล้องก็ตามแถลงการบอกด้วยนะคะว่าพระองค์รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ถึงแม้ว่าจะมีการขอโทษแล้วในโลกโซเชียลก็ยังไม่หยุดค่ะวิจารณ์คำขอโทษไปอีกเช่นพระองค์คิดว่าการบอกให้เด็กดูดลิ้นของพระองค์เป็นการแสดงออกซึ่งความขี้เล่นและ innocent อย่างนั้นหรือทำไมผู้นำทางศาสนาหรือว่าจิตวิญญาณพ้นความผิดได้ด้วยการอธิบายที่เหลวไหลสิ้นดีอีกความเห็นหนึ่งก็บอกว่ากล้ามากที่เรียกว่าการกระทำแบบนี้เป็นการขี้เล่นหรือว่า innocent นะคะพอกันทีสำหรับฉันอันนี้หมายถึงคนที่เขาเม้นเขียนในขณะที่ผู้นำของรัฐบาลพลัดถิ่นทิเบตค่ะออกมาบอกนะคะว่าการกระทำขององค์ดาไลลามะเป็นการแสดงออกซึ่งความรักใคร่เอ็นดูมีการตีความผิดว่าด้วยการกระทำของพระองค์และการที่เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาก็เป็นการทำร้ายความรู้สึกของผู้มีศรัทธาในตัวท่านด้วยแล้วก็อธิบายแบบนี้นะคะว่าองค์ดาไลลามะทรงใช้ชีวิตแบบละเว้นเรื่องเพศและการฝึกตนด้านจิตวิญญาณก็ทำให้พระองค์อยู่เหนือความสุขเรื่องเพศผู้นำรัฐบาลพลัดถิ่นยังเคลมด้วยนะคะว่าจากการที่เขาสอบสวนมาเนี่ยอาจจะมีคนอยู่เบื้องหลังทำให้คลิปนี้ไวรัลในโลกโซเชียลมีเดียก็ได้ก็หมายถึงพวกโปรจีนแต่เขาก็ไม่ได้ให้หลักฐานอะไรนะคะเขาบอกแค่ว่าแง่มุมทางการเมืองเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ไม่สามารถที่จะมองข้ามได้ค่ะ ผู้ศรัทธาในตัวดาไลลามะออกมารวมตัวแสดงพลังในหลายเมือง อย่างเช่นที่ธรรมศาลาและลาดักในอินเดีย พวกเขามองว่าการกระทำของดาไลลามะไม่มีเจตนาไม่ดีเลย แต่มีความพยายามที่จะทำลายชื่อเสียงของดาไลลามะต่างหาก เหมือนเรื่องจะจบแล้วนะคะ มีการออกมาขอโทษ มีการออกมาให้คำอธิบายแล้ว แต่ก็ยังไม่จบอีกค่ะ เพราะว่ามีการไปขุดคลิปเก่าขึ้นมาอีก ก็ไปเป็นคลิปตอนที่องค์ดาไลลามะ เอามือเนี่ยไปจักจี้ที่ขาของเลดี้กาก้า คลิปนี้ถ่ายตั้งแต่ปี สองพันสิบหก เป็นงานสัมมนาที่รัฐอินเดียนาสหรัฐอเมริกา องค์ดาไลลามะกับเลดี้กาก้าคุยกันในเรื่องการให้ความช่วยเหลือคนที่มีปัญหาสุขภาพทางกายและใจในคลิปนะคะเลดี้กาก้านั่งติดกับดาไลลามะ ทีนี้เลดี้กาก้าใส่กางเกงยีนขายาว แต่ว่าขาที่หัวเข่านะก็แบบเป็นแฟชั่นดาไลลามะยื่นมือไปจักจี้ที่หัวเข่าของเลดี้กาก้าค่ะ ตอนแรกเลดี้กาก้าก็เหมือนจะยิ้มยิ้มนะคะ แต่พอดาไลลามะพยายามจะทำแบบเนี้ยกับเข่าอีกข้างหนึ่งเลดี้กาก้าจับมือของท่านเอาไว้นะคะ ไม่ให้ทำอีก แล้วท่านก็หัวเราะ คนดูก็เลยหัวเราะไปด้วย ทีนี้พอมีคลิปนี้ออกมาอีกค่ะ ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์แตกออกเป็นสองด้าน ไม่เหมาะสมหรือว่าแค่หยอกเล่นเท่านั้น ด้านหนึ่งก็บอกนะคะว่าเลดี้กาก้าดูอึดอัด แล้วก็ไม่รู้มาก่อนเลยว่าองค์ดาไลลามะเนี่ยออกแนวแปลกๆอะไรแบบนี้ด้วย บางก็ตั้งคำถามนะคะว่า นึกอยากทำอะไรก็ทำได้เลยหรือ แต่อีกฝ่ายก็ออกมาปกป้ององค์ดาไลลามะ โดยบอกว่าในบางมุมของโลก การแตะเนื้อต้องตัว การหยอกล้อ มันเป็นเรื่องปกติ ทุกวัฒนธรรมเนี่ยมีความแตกต่างกัน บางที่ผู้ชายเดินจับมือกันก็เป็นเรื่องธรรมดา เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรจะไปวัดหรือว่าไปตัดสินนะคะว่าแบบนี้ถูกหรือผิดดีหรือไม่ดีค่ะ เหล่านี้เป็นเรื่องที่มีการจับเนื้อต้องตัวนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปปี สองพันสิบเก้า ก็เคยมีประเด็นขึ้นมาเหมือนกันกับสิ่งที่องค์ดาไลลามะพูดว่าเป็นการเหยียดเพศหรือเปล่า ตอนนั้นพระองค์ให้สัมภาษณ์แล้วค่ะว่าถ้าเกิดว่าผู้ที่จะมาสืบทอดต่อจากพระองค์เป็นผู้หญิง ผู้หญิงคนนั้นก็ควรจะสวยด้วยอ่ะเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เลยนะคะว่าทำไมจะต้องไปพูดเกี่ยวกับรูปลักษณ์ภายนอกแบบนี้เกี่ยวกับผู้หญิงด้วย สำนักงานของพระองค์ก็เลยออกแถลงการขอโทษ โดยบอกว่าอะไรก็ตามที่ฟังดูตลกในบริบทสังคมหนึ่งอาจจะไม่ตลกเวลาที่แปลความหมายแปลความในอีกบริบทสังคมหนึ่งนะคะ แล้วก็ยืนยันแล้วค่ะว่าพระองค์เคารพผู้หญิงสนับสนุนความเท่าเทียมทางเพศ แล้วก็ไม่ส่งเสริมให้มีการมองผู้หญิงเป็นวัตถุค่ะทำอะไรก็เป็นที่สนใจเสมอนะคะ เพราะว่าองค์ดาไลลามะถือว่าเป็นผู้นำทางศาสนาที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลกที่ยังมีชีวิตอยู่ค่ะ พระนามของพระองค์คือเทนซินเกียตโซ และเป็นดาไลลามะที่เชื่อว่ากลับชาติมาเกิดองค์ที่ สิบสี่ ถูกเจอเมื่อปี หนึ่ง เก้าสามเจ็ด ตอนนั้นอายุได้แค่ สอง ขวบนะคะ ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ปัจจุบันค่ะ อายุ แปดสิบเจ็ด ปี เป็นผู้นำจิตวิญญาณสูงสุดของชาวทิเบต พระองค์เป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกว่าด้วยคำสอนเรื่องความรักและความเมตตากรุณา และสำคัญไม่แพ้กันก็คือ พระองค์ต่อสู้อย่างสันติเพื่อเสรีภาพของชาวทิเบต ต่อต้านการยึดครองของจีน พระองค์ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า คณะกรรมการยกย่องนะคะว่าการเคลื่อนไหวแบบสันติของพระองค์นั้น คือน่ายกย่องเพราะว่าเป็นการต่อต้านการใช้ความรุนแรงเสมอมา ส่งเสริมการหาทางออกแบบสันติ โดยใช้ความอดทนอดกลั้น และการเคารพซึ่งกันและกันในการรักษาประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของชาวทิเบต ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าประเด็นทิเบตกับจีนค่ะ ซึ่งยังถือว่าคาราคาซังมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยคือเรื่องอะไร ทิเบตเป็นรัฐอิสระแต่ถูกจีนยึดครอง หรือทิเบตเป็นส่วนหนึ่งของจีนมาโดยตลอด นี่แหละค่ะ คือคำถามและเป็นประเด็นอ่อนไหวระหว่างทิเบตกับจีนมาจนถึงปัจจุบัน นักประวัติศาสตร์เนี่ยก็อาจจะไล่ความสัมพันธ์จีนทิเบตย้อนกลับไปเลยนะคะ หลายร้อยปี บางก็ไล่ไปตั้งแต่สมัยราชวงศ์หยวน ปลายศตวรรษที่ สิบสาม แล้วก็เรื่อยมา โดยจะมีการถกเถียงกันนะคะว่า ตั้งแต่สมัยนู้นเนี่ยจีนมีอำนาจอธิปไตยเหนือทิเบตแล้ว หรือทิเบตแค่ส่งเครื่องบรรณาการให้ราชวงศ์จีนเท่านั้นอ่ะอันนั้นก็เป็นเรื่องที่นักประวัติศาสตร์เขาจะไปเถียงกัน ทีนี้มาสมัยปัจจุบันหน่อยค่ะ องค์ดาไลลามะที่ สิบสาม ก็คือองค์ก่อนหน้าองค์ปัจจุบัน มีการไล่ทหารจีนที่ประจำการออกจากลาซา หลังการล่มสลายของราชวงศ์ชิง ซึ่งเป็นราชวงศ์สุดท้ายในปี หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง อันนี้ก็คือเป็นปีเปลี่ยนแปลงสำคัญนะคะ เปลี่ยนจากพูดง่ายๆ ระบบฮ่องเต้มาสู่สาธารณรัฐ ดาไลลามะองค์ที่ สิบสาม ประกาศให้ทิเบตเป็นเอกราชในปี หนึ่งเก้าหนึ่งสาม แล้วทิเบตก็ปกครองตนเองแบบเนี้ยมาจนกระทั่ง หนึ่งเก้าห้าศูนย์ คือในช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่จีนเองนะคะ เจอกับสงครามกลางเมือง แล้วก็เจอกับภัยต่างชาติด้วย แต่ว่ารัฐบาลจีนก็จะพูดเสมอมาว่าทิเบตเป็นส่วนหนึ่งของจีน มาปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ อันนี้มายุครัฐบาลคอมมิวนิสต์จีนแล้วนะคะ กองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนบุกยึดทิเบต โดยอ้างบอกว่าจะช่วยปลดปล่อยชนชั้นแรงงานของทิเบตค่ะ มาปี หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง มีการเซ็นข้อตกลง สิบเจ็ด ข้อหรือ seventeen point agreement ข้อตกลงนี้ระบุนะคะว่าชนชาติทิเบตเป็นหนึ่งในหลายๆชนชาติที่โดยประวัติศาสตร์อยู่ภายในเขตแดนของประเทศจีน ซึ่งต่อมารัฐบาลพลัดถิ่นทิเบตบอกนะคะว่าทิเบตถูกบังคับให้เซ็น ในปี หนึ่งเก้าห้าเก้า ค่ะ อันนี้ก็เป็นปีสำคัญ เพราะว่ามีการลุกฮือของชาวทิเบต ต่อต้านการปกครองของจีน จีนส่งกองทัพเข้ามาปราบ ทำให้เกิดการสูญเสียทั้งสองฝ่าย ส่วนองค์ดาไลลามะนะคะ ลี้ภัยไปอินเดีย พร้อมด้วยผู้ติดตามเป็นจำนวนมาก แล้วก็มีการตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นที่ธรรมศาลาอินเดีย หนึ่งเก้าหกห้า ค่ะ จีนให้ทิเบตเป็นมณฑลปกครองตนเองอย่างเป็นทางการ ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันของสหรัฐไปจีน ก็เลยยุติโครงการของ ซี ไอ เอ ที่ช่วยฝึกชาวทิเบตต่อสู้แบบสงครามกองโจรเพื่อต่อต้านกองทัพจีนในทิเบต และมาปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า องค์ดาไลลามะเองยกเลิกการเรียกร้องเอกราชนะคะ แต่หันมาสนับสนุนแนวทางที่เรียกว่า Middle Way Approach หรือทางสายกลางกับจีนในการแก้ปัญหาทิเบตอย่างสันติ ทางสายกลางที่ว่านี้ก็คือขอให้ทิเบตมีอำนาจในการปกครองตนเองมากยิ่งขึ้น แต่ยังอยู่ภายใต้จีนค่ะ ก็คือว่าขอให้ทิเบตดูแลกิจการของตัวเอง เช่น ศาสนา วัฒนธรรม การศึกษา เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม แต่การต่างประเทศและการทหารให้จีนดูแลแต่มาจนถึงทุกวันนี้ก็ยังหาบทสรุปไม่ได้นะคะ แล้วก็การเจรจาระหว่างทิเบตและจีนก็หยุดชะงักไป ถึงแม้ว่ารัฐบาลพลัดถิ่นของทิเบตจะไม่มีรัฐบาลไหนในโลกให้การรับรองนะคะ แต่ว่าองค์ดาไลลามะเองมีการเจอพบปะกับผู้นำโลกบ่อยครั้ง แล้วก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี ตรงนี้ล่ะค่ะที่ทำให้ปักกิ่งเนี่ยอึดอัด เพราะว่ามองว่าดาไลลามะเป็นพวกแบ่งแยกดินแดนบางประเทศผู้นำไม่ได้แค่เจอองค์ดาไลลามะเท่านั้น แต่ออกกฎหมายเลยก็มีอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาค่ะ ออกกฎหมายที่เรียกว่า Tibetan Policy and Support Act เป็นการระบุนโยบายสหรัฐอย่างเป็นทางการว่าด้วยการเลือกผู้นำทิเบต ซึ่งรวมถึงองค์ดาไลลามะด้วย เขาระบุไว้เลยนะคะว่าต้องให้ชาวทิเบตเท่านั้นที่จะตัดสินได้ และต้องไม่มีการแทรกแซงจากรัฐบาลจีน แน่นอนค่ะว่าอเมริกาออกกฎหมายแบบนี้ออกมา จีนก็บอกว่ามาแทรกแซงกิจการภายในของประเทศฉันทำไมนะคะ ประเด็นทิเบตเองนะคะ ก็เป็นหนึ่งประเด็นคาใจในความสัมพันธ์จีนกับอินเดียค่ะ เพราะว่าอินเดียให้การต้อนรับชาวทิเบตเป็นอย่างดี อดีตนายกรัฐมนตรีจวาฮาราลเนรูบอกเลยนะคะว่าจะให้การช่วยเหลือชาวทิเบตลี้ภัยจนกว่าจะกลับบ้านได้ ชุมชนทิเบตในอินเดียก็เลยใหญ่ขึ้นเรื่อยๆค่ะ ทีนี้มาถึงเรื่องของปันเชนลามะกันบ้าง ปันเชนลามะเป็นบุคคลที่สำคัญอันดับสองรองจากองค์ดาไลลามะเลยนะคะ แล้วก็มีประเด็นเกิดขึ้นก็คือปันเชนลามะองค์ที่สิบเอ็ดเป็นเด็กชายวัยหกขวบหายตัวไปค่ะ เมื่อเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งเก ก้าเก้าห้า สามวันหลังจากที่มีการประกาศโดยองค์ดาไลลามะ ใครจับตัวไปทางการจีนจับตัวไปจับทั้งตัวเด็กแล้วก็ผู้ปกครองของเด็กด้วยแล้วก็แต่งตั้งเด็กชายอีกคนหนึ่งให้เป็นปันเชนลามะแทนแน่นอนนะคะว่าองค์ดาไลลามะเองชาวทิเบตหรือกระทั่งสหประชาชาติรวมถึงองค์กรด้านสิทธิมนุษยชนต่างๆออกมาประณามการกระทำดังกล่าวเพราะว่ามีการจับตัวเด็กไปปันเชนลามะสำคัญนะคะเพราะว่าจะมีส่วนในการเลือกดาไลลามะองค์ต่อไปองค์ที่สิบห้าค่ะและจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่ทราบชะตากรรมเลยนะคะว่า ปันเชนลามะที่ทิเบตเลือกปัจจุบันนี้เป็นตายร้ายดีอย่างไรค่ะล่าสุดค่ะองค์ดาไลลามะมีการแต่งตั้งให้เด็กชายชาวมองโกเลียวัยแปดขวบเป็นผู้นำด้านจิตวิญญาณอันดับสามของทิเบตนะคะก็คือว่ามีความสำคัญมากตามความเชื่อของพุทธศาสนาแบบทิเบตเด็กคนนี้เกิดที่มองโกเลียแต่ว่าโตที่สหรัฐอเมริกาค่ะมีการประกอบพิธีแล้วด้วยที่ธรรมศาลาร่วมกับองค์ดาไลลามะนะคะที่เล่ามาทั้งหมดก็เพื่อจะฉายภาพให้เห็นชีวิตและการต่อสู้ขององค์ดาไลลามะทีนี้การที่มีคลิปอะไรต่างๆหลุดออกมาจะทำให้คนศรัทธาองค์ดาไลลามะน้อยลงไหมน้อยลงขนาดไหนอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความคิดเห็นของแต่ละท่านนะคะแต่ที่แน่ๆก็คือองค์ดาไลลามะเป็นคนพิเศษแล้วก็มีชีวิตที่ไม่ธรรมดาไม่เหมือนใครค่ะเพราะว่าจะต้องเป็นผู้นำทางศาสนาก่อนหน้านี้เป็นผู้นำด้านการเมืองด้วยจะต้องลี้ภัยจะต้องต่อสู้แล้วสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดก็คือจะต้องเป็นศูนย์รวมเป็นผู้นำด้านจิตวิญญาณของชาวทิเบตเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ถ้าเกิดว่าจะมีคลิปหรือมีเหตุการณ์อะไรก็ตามเกิดขึ้นแน่นอนนะคะว่าจะเป็นข่าวไปทั่วโลกอีกเช่นเช่นความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับทิเบตที่พัฒนาการต่อไปในอนาคตย่อมเป็นสิ่งที่คนทั่วโลกจับตามองค่ะสวัสดีค่ะ